อะไร อะไร
พี่จะไปไหนครับผมรอพี่นะผมว่าพี่ไปทำอะไรข้างบน
ปรับทรงผมอะไรเล็กๆน้อยๆครับอยู่ไหนแล้ววะ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นชิงช้าโชว์กันนะครับบ้าเหรอวันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์นุชกันนะครับเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมมีโอกาสไปถ่ายหนังที่ออสเตรเลียแต่ก่อนที่จะไปได้ก็คือเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากมากเพราะว่า1คือต้องทิ้งลูกทิ้งเมียเป็นเวลา3เดือนเกือบ4เดือนข้อ2คือนุชท้องอยู่ช่วงนั้นลูกคนที่2ของเรากำลังจะคลอดถ้าไปก็คือจะไม่ได้เห็นลูกตัวเองตอนที่เกิดมาผมรู้สึกว่า มันคือเสียสละมากในการที่นุชบอกว่าไปเหอะไปทำงานตรงนี้นุชจัดการได้หลังจากกลับมาเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพื่อจะเป็นการขอบคุณนุชอยากจะจัดเซอร์ไพรส์ให้นุชเซอร์ไพรส์ครั้งนี้มีธีมก็คือว่าเราจะจัดให้เหมือนกับตอนที่ผมขอแต่งงานนุชหวังว่านุชจะชอบแล้วก็สำหรับวันพิเศษวันนี้นะครับผมจะลงมือเป็นเชฟเองทำเมนูแบบ feel แบบว่า วันที่ขอแต่งงานวันนั้นเลยไปดูกันนะครับว่าจะเป็นเมนูอะไร แต่วันนี้เราจะทำสเต็กสั่งของก่อนนะครับ วันนี้เราจะไม่ออกไปไหนนะครับเพราะเวลาเราจำกัดมากๆนะครับเดี๋ยวนุชกลับมาจะไม่ทัน เราจะสั่งจาก GrabMart ซึ่ง GrabMart เนี่ยจะเป็นบริการที่ส่งคนไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตหรือไปร้านสะดวกซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็น Lotus Tops เป็น Donki ก็มีซื้อจากนี้เลย Donki เพราะว่าเขามี Select Premium นะครับเข้ามาเลยครับ ใช่ใช่ใช่ โอเคตอนนี้ทีมจัดฉากนะครับแล้วก็ทีม prop เรามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยิ่งใหญ่ไหมฮะ อ้าวเชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตู่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเชิญเลยครับ
มีแบบ
พี่ๆเขาคงคิดในใจก่อนจะจัดลูกโป่งคุณจัดบ้านคุณให้เรียบร้อยก่อนไหม นี่ครับ ฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราทำ French onion soup เราทำสเต็กเรามี puree ฟักทอง asparagus นะครับเราจะลอง อะไรวะ
ไม่เสร็จแล้ว
เป็นเจลแก้วมังกรเอามาพาดอยู่บน asparagus นิดนึงพาดไม่พาดบนตัวเรา
ทำไมต้องเอาไปพาดลง asparagus
ไม่รู้เหมือนกันมันดูเป็น fine dining ดูหรูหราเป็นเจลวางเนี่ยเขาจะชอบอะไรอย่างงี้กันเจลไม่รอดก็ไม่ต้องมีก็ได้ ทำไม่ทัน
ทำไมพี่ตู่ถึงเลือกทำสเต็กเป็นเมนูสเต็กครับ
เพราะว่าเป็นเมนูที่เรากินกันครั้งแรกในบ้านเนี้ย ตอนที่ขอนุชแต่งงานก็เลยอยากให้วันนี้ทานสเต็กเหมือนเดิม มันแบบน่าจะน่ารักดีอ่ะ คือวันนั้นอ่ะจริงๆแล้วพอเข้ามาในบ้านปุ๊บเขาก็เอ้ยอะไรอะเกิดอะไรขึ้นแล้วพอเดินเข้ามาปุ๊บเรามีโต๊ะที่โต๊ะเนี่ยยืมมาจากออฟฟิศ ส่วนกลางของหมู่บ้าน ก็คือ เอามาตั้งก็คือคนอื่นเขาเน้นแบบดอกกุหลาบอะไรเวอร์ๆหรูๆเราเน้นแบบเห็นความพยายาม ทักใหม่สิเมื่อกี้น้องก็ทัก คุณอะไรนะครับ
ใครนะครับ
ใช่คุณออมค็อกเทลไหมครับ
นี่พูดจริงพูดเล่นนะ
คล้ายมากเลยครับ
คุณชอบเพลงอะไรของวงผมเอางี้ดีกว่า
เขาชอบทุกเพลงเลยครับ
อาทิเช่น
คุกเข่าคู่ชีวิต
นั่นแหละครับไม่ใช่ผม
ไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่โอมค็อกเทลครับคล้ายเลยเหรอ
คล้ายมาก
โอ้ดีใจจังครับพี่โอมเขาหล่อขนาดนั้น
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ อยากร้องเพลงให้ฟังเหมือนกันแต่ผมไม่ใช่นักร้องครับ
ในคุกเข่าที่คุกเข่า
แต่สเต็กดีมาก
โอ้ยเนื้อสวยลายสวย
คือสั่งได้ สั่งมาที่บ้านได้เลย โอเคขอบคุณครับ ว่าจะเป็นพี่โอมค็อกเทลลืมอีกถุงหนึ่งครับ เกือบจะร้องเพลงให้เขาฟังแล้ว ไม่ค่อยแม่นเนื้อเท่าไหร่เลยนะ
15 นาทีสุดท้ายอย่างเงี้ย
ครับเชฟ ทำอะไรอยู่ตรงเนี้ยที่ทำอะไรอยู่เนี่ยทำถูกหรือเปล่า คุณมั่นใจใช่ไหม
แต่งงานมากี่ปีอะ
แต่งงานมา6 ปีได้ครับปีนี้6 ปี
หกปี แล้วเราคบกันกี่ปีคบที่แบบยังไม่แต่ง
คบกันน่าจะ11 ปีแล้วมั้งครับนานไหม จะทำเป็นถ่ายครับดูจะดูผมซึ้งว่างั้นเถอะจะดูผมน้ำตาไหล
เนี่ยได้
ระดับ MasterChef แล้วครับไม่มีครับน้ำตาไหล เพราะว่านุชต้องซึ้งอะในสิ่งที่เราพยายามทำ ว่างั้นมา
นี่ร้องไห้เพราะว่าซึ้งเหรอครับ
แสบตา
ตอนคบตอนแรกๆคิดว่าจะได้ถึงแต่งงานมีลูกอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
เอาจริงป่ะ ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นหน้านะคิดเลยว่าเนี่ยแม่ของลูกเขาทำให้เรายิ้มได้แล้วเราก็ทำให้เขา happy ได้อะไรเงี้ยเราว่านั่นก็คือสิ่งสำคัญเนาะสิ่งหนึ่งในชีวิตคู่ก็คือ เราเติมเต็มส่วนนั้นให้แก่กันและกันอะไรเงี้ยเราพอเริ่มโตขึ้นเรื่องงานเรื่องอะไรนุชก็ support เราเต็มที่ นะในหลายๆเรื่อง support เราเต็มที่เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยคู่ชีวิตเราเอาเนื้อมาดีกว่ากำลังเตรียมงานอยู่ สวยมากครับ
หายห่วงแล้วพี่สบายใจได้
สบายใจแล้ว ไปดีกว่า
แล้วคือ ที่ออกไปอ่ะเพราะว่า จะไปเอาเนื้อ
เอาเนื้อเนี่ย
แล้วก็ไม่หยิบมา
อะไร อะไร
พี่ไปไหนครับ
เอ้า
พี่ไปไหน
คุณดูจัดดูกล้องจับมานี่คุณเห็นยัง
อ๋อ
แต่งขนาดนี้คุณจะให้ผมใส่อะไร ใส่ผ้ากันเปื้อนลงมานั่งกินเหรอไม่ได้ดิ
ผมรอพี่นะผมว่าพี่ไปทำอะไรข้างบน
ผมก็ ปรับทรงผมอะไรเล็กๆน้อยๆคืนนี้เผื่อจะโชคดี
เห็นไหม เห็นไหม แต่งเต็มแต่งเต็มตัด
ไม่เดทไม่เดท
ตอนแรก คิดว่าไปอาบน้ำเฉย
ไม่ได้อาบด้วย
จริงไหมเนี่ย
ไม่ได้อาบด้วย กลิ่นเดิมเลยกลิ่นครัวทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในครัวเนี่ยอยู่บนรวมอยู่บนตัวผม โอเคตรงนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวโทรหานุชตามกลับมาบ้านนะครับ เซอร์ไพรส์ <laughs> เซอร์ไพรส์กว่าคือกินข้าวไปแล้ว
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับทำอะไรอยู่
คะ นี่สากินข้าวอยู่ครับ
อ๋อเหรอเออที่รักไอ้น้ำที่บ้านมันรั่วมาช่วยพาดูหน่อยดิ
ฮะ
เออไม่ใช่
น้ำรั่ว
รีบกลับมาไม่มีอะไรมากแต่ว่ามาช่วยดูหน่อยซื้อว่ะ
แต่อันนี้เหนื่อย
ซื้อ ไหน ครับอยู่ไหนแล้ววะ อ๋อเหรอเออมันทะลักไปหมดแล้ว โอเค ตัวล็อกไปหมดเมื่อกี้ แต่งงานกับฉัน อีกรอบได้ไหม รวมชีวิตเราทั้งสี่คนได้ไหม ให้ต่อจากนี้
ว้าว
<laughs> เซอร์ไพรส์
What อะไรเนี่ย
<laughs> เซอร์ไพรส์ไงก็อยากทำอาหารให้ที่รักกินไง ขอบคุณ
โหตาย
ที่ให้ป๊าไปทำงาน ที่ออสเตรเลียแล้วก็ที่ ต้องอยู่กับลูกคนเดียวของ
โอ้ ยตายละ thank you ลองใหม่ได้ปะ
ฮะ
ลองเพลงใหม่ได้ปะ
ทำไมอะ ทำไมอะเขิน
ลองอีกรอบหนึ่ง
แต่งงาน กับฉันไม่เคยร้อง เออ
ไหนดูสิอุ้ยสวยว้าว คือทำตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
อ้าวอ้าว Master Chef แป๊บเดียวหยอกไปวับเดียวก็ทำ
ว้าวแล้วดอกไม้เราลูกโป่ง
สั่งของมา เป่าเองทุกลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
นั่งครับเชิญนั่ง และนี่เป็นซุปที่ที่รักชอบมาก
ใช่
French Onion Soup ซึ่ง อร่อยไม่แพ้ร้านอาหารใดๆจริงครับ
น่ากินจังเลย จริงเหรอ ว้าวน่ากินน่ากินน่ากิน
อ๋อแล้วนี่
อ๋อนี่ของโปรดหนู
เออ
กระเทียมอบ
กระเทียมอบ <laughs>
เธอนี่
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ นี่มันเป็นบรรยากาศคุ้นๆเหมือนวันที่ป้าขอมีแต่งงานปะ
<laughs> กินอะไรจำได้ปะล่ะ
สเต็ก อืม อืม ก็เป็นละกล่องขนาดนั้น ขอมีกับป๊าป๊าสวีทกันแป๊บนึงนะลูกนะ โอเคไหมคะ
อร่อยไหมพี่นุช
อร่อยอร่อยอร่อยจริงๆ ไม่น่าเชื่อ
ของขวัญจะมอบให้ <laughs> ของขวัญจะมอบให้พูดเหมือนอยู่ในรายการ
อืมตายแล้ว
มีอะไรให้
แก้แหวนเงินทอง ไม่ใช่
มีซองอ่ะอย่างงี้
อื
อืม
ม
อืม เป็น บัตรสัมมนาคุณ จาก Two Popetorn ครับ
ไม่ให้เงินเหรอ
ไม่ใช่ บัตรสัมมนาคุณ
อื
เช่น วันไหนที่ที่รักอยากให้ป้าทำอะไรมากๆแล้วถ้าให้การ์ดนี้คือป้าไม่สามารถจะบ่ายเบี่ยงได้
ม ต้องทำเดี๋ยวนี้
ต้องทำไม่ว่าจะทำอะไรอยู่
ไอ้ยาม
สามีจะเป็นคนดูแลทุกอย่างเอง
อืม นวดคอบาไหล่
นี่บัตรนวดบัตรนวด นี่บัตรนวดด้วย
เอ้ย มี
อะไร
ตู้ตู้เลย
<laughs>
ไอ้ยนวดเท้า
อือฮึ
นี่ต้องใช้ละ
นวดเท้าสามารถใช้ได้คืนนี้แต่ใช้แล้วฉีกทิ้งเลยนะ
อันนี้ขอ สามใบได้ไหม
ใช้แล้วฉีกทิ้งเลย reuse ไม่ได้นะครับ ใช้แล้วเดี๋ยวผมมีสแตมป์ยางผมปั๊มปุ๊บใช้ใหม่ไม่ได้แล้ว
ขอใช้สิทธิ์คืนนี้ค่ะ ก็เอาฟุตอันนึงแล้วก็ต่อด้วยนวดคอบ่าไหล่
อ๋อเดี๋ยวมันจะหมดนะ
หมดอะไรคะ หมดแรง
หมายถึงว่า วันนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับภารกิจเซอร์ไพรส์นุชนะครับสำเร็จไปได้ด้วยดีขอบคุณที่ติดตามชมนะครับและขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับ GrabMart นะครับที่มาช่วยสนับสนุนคลิปของเรานะครับวันนี้นะครับมีโค้ดพิเศษมาแจกนะครับใครที่เป็น user ใหม่นะครับใครที่ยังไม่เคยใช้ Grab หรือไม่เคยใช้ GrabMart นะครับอยากให้ลองโหลดมาใช้เพราะเขามีโค้ดมาแจกเพียงแค่กดว่า FRESH 40นะครับลดเลย 40% ลดสูงสุด100 บาทแล้วก็ซื้อขั้นต่ำนะครับ200 บาทเท่านั้นเองนะครับก็ขอบคุณ GrabMart Land of Fresh สดเถิดชาวไทยของสดทั่วไทยมีให้เลือกหลากหลาย พร้อมส่งถึงบ้านแล้ววันนี้ เฮ้ยนวดเฉยๆไม่ได้ นกร้องแล้วเห็นไหม